ความดันสูงมาก มันเวียนหัวมึนหัวตอนนั้นร้องเพลงอยู่แล้วก็อยู่ๆก็เหมือนเราจะวูบอะหัวเกือบฟาดพื้นไม่อยากเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบเหมือนคุณแม่ผม สวัสดีครับผมเอกชัย ศรีวิชัยนะครับผมเคยมีอาการเวียนหัวมึนหัวเหนื่อยง่ายมากๆเดินแป๊บเดียวก็ต้องมานั่งพักละมีวันหนึ่งร้องเพลงอยู่บนเวทีอยู่ดีๆก็แบบมันจะวูบลงไปอะทีนี้ก็หัวเกือบฟาดพื้นเลยไปตรวจมาแม่จะบอกคุณลุนช่องเอ๋ย เป็นความดันสูงไขมันเยอะทีนี้จะนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำงานไม่ได้ครับผมยังต้องมีภาระต้องรับผิดชอบมีคนต้องดูแลทีนี้แหละ นี่คือจุดเริ่มต้นที่มาดูแลตัวเองแล้ว และก็เลือกอาหารเสริมดีๆสักตัว นี่ครับ ผมเลือกเบต้าออยล์ครับตัวช่วยเรื่องความดันย้ำนะครับตัวช่วยเรื่องความดันไขมันในเลือดทานแล้วรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นเวียนหัวน้อยลงไม่เพลียแบบเมื่อก่อน เลยรู้ว่าร่างกายมันดีขึ้น ไม่ต้องกลัวจะเป็นลมกลางงานอีกเลยใครที่อาการคล้ายๆผมลองเลยครับ เบต้าออยล์ดูแลสุขภาพตั้งแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอให้ล้มแล้วค่อยรักษาผมเอกชัย ศรีวิชัยเลือกเบต้าออยล์ครับ ท่านผู้ชมครับใครที่สนใจเบต้าออยล์สามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลและคอยให้คำปรึกษาฟรีตลอดการทานของคุณเลยครับ